สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้จะมารีวิวรถเก่านะผมเรียกรถเก่าเพราะว่ามันออกมาตั้งนานแล้ว Z wing magnum นะฮะ อันนี้ ITEM19442 ก็คือเป็นรถที่ผลิตมาเรื่อยๆนะ ถ้าก็คืออันนี้มันทำออกมาคือเหมือนแบบว่าเป็นแมกนัมของลูกนะลูกของโกนะอันนี้โกในลูกนะฮะ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงตัวนี้มีความพิเศษคือมี2เวอร์ชัน นะ มี2เวอร์ชันสามารถ custom ได้2แบบสเปคก็คือสเปคทั่วไปนะฮะ ยางธรรมดานะล้อออฟ แล้วก็โครง AR นะฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่ นะฮะ เปิดมาก็คือนี่เป็น body นะ2เวอร์ชันยังไงเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะอันนี้ชุดเฟือง AR ล้อออฟนะฮะล้อออฟ ยางนิ่มธรรมดา ชุดโครง AR นะฮะ พร้อม part AR นี่คือตัวรถนะครับสติกเกอร์นะฮะ มีทำสีไหม มีทำสีแค่ตัวปีก ซึ่งตรงเนี้ยติดไปก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ยกเว้นด้านนี้จะเห็นเดี๋ยวว่ากันทีอาจจะไม่ทำก็ได้ ทำไมผมถึงบอกว่ามี2เวอร์ชั่น นี่เลย ความพิเศษของมันคือ ส่วน ตรงที่ระบายดำก็คือส่วนปีกเนี่ย มันตัดได้ นะฮะตัดได้ ตัดแล้วจะเป็นยังไงตัดแล้วก็ให้นึกภาพไซโคลนแมกนัมที่ไม่มีไฟหน้า นึกออกว่า ประมาณนี้ ส่วนถามว่าในคลิปนี้ตัดไหมตัดแต่ว่า คลิปนี้จะมาเป็นแบบ2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันแรกประกอบสดให้ดูถ่ายให้เรียบร้อยและคลิปต่อมาก็จะเป็นคลิปการ ตัดนะฮะ ตัดออกเป็น ชิ้นส่วนเป็นเวอร์ชัน2นะ body นี้ความพิเศษตรงมีมันมี2เวอร์ชันนะ ต้องบอกไปก่อนซึ่ง ผมจะแยกเป็น2 part เอา part ที่2อาจจะต้องลอกสติกเกอร์แล้วว่าและทำการตัดออกมานะฮะ ประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่าตัดแล้วลง Open Box ได้ไหม แล้วแต่ร้านจะให้ลง ถ้าร้านยังถือว่าโอเค body ไม่มีการตัดเพราะว่าตัว Z-Wing มี2เวอร์ชันก็ลงได้ แต่ถ้าร้านบอกว่าเอ้ยคุณถือว่าคุณตัด body และคุณไล่เบาน้ำหนักคุณห้ามลง ก็ห้ามลงนะฮะ กติการ้านนะฮะ ต้องเคารพกติกาเวลาไปเล่นแต่ละร้านนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกอบมาแล้วจะเป็นไงนะครับ เหมือนเดิม ของช่องนี้คือประกอบให้ดูติดสติกเกอร์ body แล้วจบรีวิวนะฮะ โอเค ไปดูกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การประกอบตัวโครงนะครับ อันนี้จะเห็นว่าล้อมีความสมมาตร เท่ากันทั้งซ้ายขวานะฮะ อันนี้ผมมีเทคนิคการใส่ล้อให้ตรง2ด้านนะ ซึ่งว่ามันจะอยู่ใน playlist ของ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ การใส่ล้อเท่ากัน2ด้านนะ หรือถ้าใครอยากจะดูก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมแปะไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ดูฮะวิธีใส่นะฮะ ไม่ยากไม่ยาก เพราะว่า ด้านในล้อเนี่ยมันจะมีความเหลี่ยมเท่ากับตัวแกนล้อ เราแค่หันด้านให้มันตรงถูกจุด แล้วพอยัดมันจะยัดได้พอดีเลยนะฮะ โอเค ต่อมาเราจะมาทำการติดสติกเกอร์กันนะครับกับตัว body นะฮะ ก็ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตไม่ทำสีตัวปีกตรงนี้ละกันเนาะ ก็ เอาง่ายๆขี้เกียจแล้วแหละ อันนี้ก็ ส่วนนี้ติดตรงไหนนะฮะ ส่วนนี้มันจะใส่ที่รูแง่ง body ตรงนี้ แค่ยัดเข้าไปนะฮะ อย่างที่บอกว่า body คันนี้ body ของรถคันนี้ปาจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มี2เวอร์ชันแต่ว่าแกะไม่ได้นะ ต้องตัดเอา อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะโชว์เวอร์ชัน1ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะมี2คลิป คลิปที่2จะเป็นการตัด body ทำเวอร์ชัน2นะฮะ โอเค ไปดูกันหลังติดสติกเกอร์นะครับ ว่าออกมาจะเป็นไงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็จะมาทรงนี้เลยนะฮะ เหมือนใส่เกราะด้านหน้าเนาะ อันนี้ติดไม่ยาก คุณก็เรียงลำดับการติดให้ดีๆนะฮะ ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลัง แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ทับซ้อนนะ สติกเกอร์ตรงนี้จะไม่ทับซ้อน แต่แค่ ถ้าแปะไม่ดีก็จะมีขอบขาวเล็กน้อยจาก body นะฮะ โอเค ต่อมาก็เราก็ทำการติดตัวนี้ติดยังไงนะฮะ เห็นรอยตรงเชื่อมนี้ตรงไหม นี่แหละ ติดเข้าไป ทำไมต้องมี2ชั้น ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันมี2ร่างนะฮะ ร่าง2ก็คือตัดด้านตัวเกาะซ้ายขวาออกนะฮะ โอเค เราจะมาประกบเข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ Z wing magnum นะฮะ ของ สึบาสะนะฮะ ลูกชายของโกนะฮะ สืบทอดแมกนัมนะ ที่มาของ Z wing magnum มาจากอะไรก็รู้สึกเหมือนจะเคยมีบอกในการ์ตูนนะ Return Lecture หรือเปล่าจำไม่ได้นะฮะ แต่ว่า ไม่มีในไทยนะ หมายถึงว่าไม่มีเป็นการ์ตูนแอนิเมชันในไทยนะ มีแต่หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นนะฮะ เหมือนจะยังไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์นะ แปลไทย แต่ว่าโอเค ก็ตามนี้ และเช่นเคย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีร้านไวรัส mini4wd นะฮะ นึกถึง mini4wd นึกถึงไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์ใต้คำอธิบายใต้คลิป สามารถกดเข้าไปเลือกช็อปเลือกซื้อได้เลย ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกหรือจะ donate ในลิงก์ตรงคำอธิบายโดยตรงได้นะฮะ มีลิงก์ donate หาผมโดยตรงได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ